ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่เนินหย่องนะครับ ร้านศูนย์เนินหย่องนะครับของคุณมายุรีเสาวคนวันนี้เรามาดูสวนทุเรียนของคุณวรพงษ์เสาวคนนะครับ ในขณะนี้นะครับหลายๆท่านนะครับ ทุกท่านนะครับก็จะบอกว่าทุเรียนยังไม่ออกดอกนะครับ แต่วันนี้เราจะพามาดูนี่ครับดอกทุเรียนนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ยูนิไลฟ์ครบวงจรนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะบอกว่าออกแค่กิ่งเดียวนะครับนี่ครับนี่คือกิ่งของเขาที่เขาไล่ออกมาดูด้านหลังผมนี่ครับนี่แหละครับ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือดอกทุเรียนนะครับ ปีนี้เจ้าของสวนประทับใจมากครับ ก็อันนี้คือดอกทุเรียนนะครับใครที่ยังกังวลในเรื่องของการทำทุเรียนแล้วยังไม่มีดอกนะครับ ปีนี้สามารถปรึกษาได้ที่ศูนย์เนินย่องนะครับ ของคุณมยุรีเสาวคนนะครับ ก็มาปรึกษากันได้ การให้ปุ๋ยให้น้ำให้ธาตุอาหารยังไงนะครับ นี่แหละครับ เรามีให้ดูนะครับ ปีนี้เราบอกได้เลยว่า ใครที่ไม่เนี่ยครับ แม้แต่ ออกดอกทางลำต้นนะครับ อย่างนี้ก็ออกนะครับนี่ครับ ดอกทางลำต้นนะครับ ที่อยู่จากต้นมาเลยครับ ซึ่ง สวนทุเรียนหลาย ๆ สวน ก็ยังไม่มีดอกก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับ ดูดอกนะครับ เรามาให้ดูดอกนะครับ ดอกที่ตั้งแต่อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าแกล้งนะครับอย่างนี้ครับ ดอกเขาไล่ออกไปเลย ไล่ออกไปเห็นไหมครับ ตอนนี้คือมาทั้งกิ่งเลยนะครับทั้งต้น ดอกทุเรียนนะครับ จะไล่ออกมานะครับ จนถึงปลายกิ่งเลยนะครับ นี่เราก็มาดูวันนี้วันที่ 17 ธันวาคม 2567 นะครับ เนี่ยครับดูดอกทุเรียนนะครับ นี่ของนะครับวรพงษ์เสาวคนนะครับ นี่ก็ ปีนี้ประทับใจนะครับ แล้วราคาเดี๋ยวมาดูราคาอีกทีนะครับ